คำขอบคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราน่าจะใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ แต่แบ่งเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะนี่เปลี่ยนหัวนิดนึงนะคะ You have saved my life. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับครูใหม่นะคะในซีรีส์ English Conversation นะคะ แต่วันนี้จะมาแปลกนิดนึงคือจะไม่ได้เป็นคำถามนะคะ แต่พอดีครูใหม่เนี่ยได้คำถามมาจากนักเรียนของครูใหม่นะคะ ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะขอบคุณนะคะ เราจะใช้คำอื่นเนี่ยนอกเหนือจากคำว่า thanks thank you thank you very much เนี่ยจะใช้คำไหนบ้างนะคะ เพราะว่าปกติก็คือใช้แต่ thank you very much แบบเนี้ยวนเวียนจนเริ่มจะเบื่อนะคะ วันนี้ครูใหม่ก็เลยจะเอาคำว่าขอบคุณนะคะะเป็นแบ่งเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแถมตอนท้ายก็คือวิธีการตอบด้วย อย่างเช่นถ้ามีฝรั่งเขาพูด thank you very much มาเนี่ยเราจะตอบด้วยคำว่าอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะที่ครูใหม่จะนำเสนอก็คือกลุ่มที่ใช้คำว่า thanks นะคะ มันก็จะมีคำว่า thanks a lot thanks a million thanks a bunch thanks a ton thanks heaps นะคะ ใครเคยได้ยินบ้างคำนี้ คือส่วนใหญ่ชาวออสซี่นะคะ หรือว่านิวซีแลนด์เขาจะพูดกันนะคะ thanks heaps ก็คือ thanks แบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง many thanks alright มาที่กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบที่ให้คุณเนี่ยพูดคำว่า thank you นะคะ หรือว่า thank you very much ตามด้วยคำว่า for แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะขอบคุณเขา โอเค ยกตัวอย่างเช่น thank you for helping me thanks for sharing this post thank you for your support นะคะ หรือว่า thank you very much for everything โอเค เอาล่ะไปที่กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือใช้คำว่า I appreciate it นะคะ ก็คือเป็น I appreciate ไม่มี for ไม่มี to นะคะ ให้ตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการที่จะขอบคุณเลยนะคะ หรือว่าจะเพิ่ม really ไปก็ได้ I really appreciate it I really appreciate your advice I really appreciate what you have done to me today นะคะ กลุ่มที่สี่นะคะที่คุณสามารถแสดงถึงความขอบคุณได้ก็คือให้ชมเขานะคะ you ขึ้นต้นด้วย you เนี่ยอะ you are awesome you are my hero you are my angel นะคะ you are the best you are really nice to me you have made my day you have saved my life นะคะ นี่ก็คือแสดงถึงความขอบคุณนะคะ เอาล่ะมาที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ห้านะคะ ก็คือเป็นอื่นๆนั่นเองนะคะ ที่ครูใหม่ไม่รู้จะจัดกลุ่มตรงไหนนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น I owe you one I can't thank you enough. Um, that's so kind of you. I'm so glad you're here with me. อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่เราต้องการจะบ่งบอกความรู้สึกของเรานะคะเอาละคราวนี้เรานะคะลองมาดูกันว่าถ้าเกิดใครพูด thank you very much กับเราแล้วเราจะตอบว่าอะไรนะคะ นี่เปลี่ยนหัวนิดนึงนะคะอ่ะแน่นอนคุณจะรู้จักคำว่า you're welcome นะคะอ่ะก็ใช้คำว่า no worries ก็ได้ครูใหม่เจอบ่อยมากๆ no worries นะคะ หรือว่า no problem โอเค หรือจะเป็น don't worry about it, it doesn't matter, um, it was nothing, I'm glad to help แล้วก็ที่ครูใหม่ชอบใช้เวลาตอบหัวหน้านะคะ It's my pleasure นะคะ หรือว่าสั้นๆ my pleasure ก็ได้นะคะ เอาละหวังว่าวันนี้นะคะทุกคนจะนำนะคะคำเหล่านี้นะคะไปใช้นะคะพูดคุยกับฝรั่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคำขอบคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราน่าจะใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ แต่เราก็เปลี่ยนสลับเป็นประโยคนู้นบ้างประโยคนี้บ้างนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย